Round one.
ยัดแค่เลือดกับห้าแสน โอ้ยเลือดอย่างเยอะ วิธีที่ผมจะหลบเมกะพันก็ไม่ยากเท่าไหร่คือ hyper มาอีกรอบน่าจะหลบไม่ได้นะฮะ กาดยาวๆเลย เนี่ยกาดยันจบเกมเลยฮะ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมชายพีนะครับ ก็ อี พี แรกจบไปแล้วนะฮะ Chimera Challenge ก็ อี พี ต่อไปก็จะเป็นท้าทายหมวดทหาร Challenge นะฮะ ก็ อี พี นี้ก็น่าจะยาวหน่อยแหละ ก็ไม่มีอะไรนะตัวแรก อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับของอุปกรณ์ของตัวเราด้วยนะฮะ ถ้ายิ่งโหดก็สามารถชนะได้ง่ายขึ้น
Down. One, two, three. Fight! Down. One, two, three, four. Fight! Down. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. K O. You win.
ตัวแรกก็จบไปแบบงามๆ ไม่ค่อยมีอะไร
Fight!
ตัวนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะ ของยังไม่โหดเท่าไหร่
Round one. Fight! Down. One, two. Fight! Down. One, two, three. Fight! Down. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. K O. You win.
ตัวที่สองก็จบที่เรียบร้อย ก็ไม่มีอะไรมากเลย สองตัวนี้น่าจะง่าย แต่ไม่รู้จะยากตัวที่เท่าไหร่ ตัวนี้คิดว่าน่าจะเริ่มยากแล้วแหละ
Round one. Fight!
เลือดเยอะมากเลยนะ สองแสนห้า
Down. One, two, three. Fight! Down. One, two, three, four. Fight! Down. One, two, three, four, five. Fight! Down. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. K O.
ก็จบที่เรียบร้อยตัวที่สาม
You.
ตัวที่สี่คิดว่าเลือดน่าจะหนักเลยแหละ
Fight! Round one.
โอ้โห เลือดตั้งสามแสนเจ็ดเจ็ดเค
Fight!
อย่างเยอะ โอ้โห นี่ยังไม่ได้ตัวสุดท้ายนะเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเรามีของแบบไม่ฟูลนะ คือสู้ยากแล้วแหละ โอ้โห นี่ต่อยแทบจะไม่เข้าเลย ไม่ใช่ต่อยไม่เข้านะ ต่อยเข้าแต่เลือดมันเยอะมาก สามแสนเจ็ด อืม ตัวสุดท้ายจะเท่าไหร่วะเนี่ย
Down. One, two, three. Fight! Round two. Fight! Down. One, two, three, four. Fight!
Down. One, two. Fight! Down. One, two, three, four, five. Fight! Down. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
ก็จบที่เรียบร้อยตัวที่สี่
You win.
ตัวนี้จบยกแรกไม่ไหวด้วย เลือดเยอะมาก ก็ตัวที่ห้านะฮะ quest จะออกเยอะมากเลย ทั้งต่อย Mega Punch ห้าม Mega Punch แล้วก็หลบ Mega Punch ของศัตรูให้ได้ด้วย โอ้เยอะเหมือนกัน เหมือนเอางานช้างมาให้ทำเลย มาฮะ เดี๋ยวเราจะมาใช้วิธีแบบ ไม่ให้โดน Mega Punch ด้วย มันน่าจะต้องต่อยสองตานะฮะ ต่อยตาเดียวไม่น่าจะทำ quest หมด
Round one.
เดี๋ยวแค่เลือดกับห้าแสน โอ้ยเลือดอย่างเยอะ ต่อยเหมือนสกิด วิธีที่ผมจะหลบ Mega Punch ก็ไม่ยากเท่าไหร่ คือ ก็คนดูแล้วอาจจะทำยากเพราะผมเลี้ยง Mega Punch หลอด hyper สองฝั่งนะฮะ ผมเลี้ยงหลอด hyper สองฝั่งเพื่อแบบที่จะแบบตอนที่ศัตรูมันใช้เนี่ยผมจะได้สวนกลับไม่ต้องหลบเยอะนะฮะ Mega Punch นี้ก็หลบค่อนข้างยากเหมือนกัน ไม่ใช่ง่ายเลยแต่หมัดนี้หลบขวาสุ่มซ้ายแล้วก็สุ่มนะฮะ อันนี้หลบขวาแล้วผมจะสวนเลย ก็หลังจากนี้คงจะไม่ต่อยแล้วแหละ คือถ้าไปสู้กับมันอีก hyper มาอีกรอบน่าจะหลบไม่ได้นะฮะ กาดยาวๆเลย เนี่ยกาดยันจบเกมเลยฮะ แล้วเราก็ชนะที่เรียบร้อยนะฮะ ตัวที่ห้าหลบเมกะพันศัตรูได้ คราวนี้เหลือใช้ ต่อยแบบไม่ใช้เมกะพันนะฮะ อันนี้ต้องเปลี่ยนนวมแล้วก็ต้องเปลี่ยนของด้วย เมกะพันของมันนี่ แรงเหมือนกัน
Fight! Round one. Fight!
เวลามันต่อยเราทีนี่แบบหมัดหนักมากอะ คือเวลาตั้งการ์ดเวลาโดนต่อยนี่ไม่ถึงไม่เกินสองหมื่นนะ ไม่มีทางเกินไอ้นี่แบบ หมัดแม่งโคตรหนักเลย คือโกงเลยดีกว่า เหมือนเป็นบอส เนี่ยหมัดฮุกต่อยทีเกือบสี่หมื่นไม่ใช่แล้ว แรงเกิน ต่อยยังกับ damage เท่าผมในอัปเปอร์คัตอะโอ้โห คนละเรื่องเลย ตัวนี้บอกเลยว่าสู้ยาก ถ้าของแบบไม่เต็มอะสู้ยากมาก ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย อ้อ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งที่คิดว่าน่าจะชนะง่าย ไวสเต็ป ชนะใช้ได้อยู่นะ ไวสเต็ป ชนะได้ง่ายอยู่ แต่ต้องใช้เวลาต่อยหลายตาหน่อย
One, two. Fight! Down. One, two. Fight! Round two. Fight!
เมกะพันก็โคตรจะแรง ต่อยก็โคตรจะแรง จะตายเอาเองนะเนี่ย
Round three. Fight! Down. One, two, three. Fight!
อือหือ
One, two, three, four, five.
เฮ้ย จะแพ้เปล่าวะเนี่ย โอ้โห
Fight!
ต้องบอกเลยฮะ ตัวนี้ต้องใช้ ลดสปีดฮุกหนักๆ คิดว่าน่าจะสู้ได้
Five, six, seven, eight, nine,
โอ้ เกือบแพ้เหมือนกันก็
oh.
สู้ยากนะ ไม่ใช่ง่ายเลยตัวนี้ แม่สู้ยันยกสามเลยนะฮะ เลือดเท่าไหร่ สี่แสนแปด เยอะเกิน คิดได้ไงวะเนี่ย สร้างตัวอะไรมาต่อยโคตรยากเลย อืม เหมือนดีนะ ไอ้กล่องไคมิล่าเนี่ย เหมือนแบบสุ่มหมัดไคมิล่าโดยตรงเลย แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะสุ่มเป็นหมัดอะไร ถือว่าดีนะ ดีกว่า ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย เมื่อก่อนนี่คือสุ่มไม่ออกเลย คลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกัน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณครับ